ถ้าคืนนี้คุณเหนื่อย เข้ามาหลบที่นี่ นิทานจะดูแลหัวใจให้เอง เมืองที่วางของหนักไว้ข้างเตียง คืนนี้ลมอุ่นพัดผ่านหน้าต่างช้าๆ เสียงเมืองไกลๆ ค่อยๆเงียบ เหมือนคนที่เริ่มเหนื่อย และคุณก็คงเป็นหนึ่งในนั้น ก่อนที่เรื่องเล่าจะเริ่ม ลองค่อยๆหายใจเข้า เหมือนเก็บดวงดาวทีละดวง แล้วค่อยๆผ่อนออก เหมือนวางหินหนักออกจากอกอย่างสุภาพ ดีมาก ไม่ต้องรีบ คืนนี้ไม่มีอะไรต้องรีบอีกแล้ว ครั้งหนึ่ง มีเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่ง เป็นเมืองที่ผู้คนพกสิ่งของที่มองไม่เห็นติดตัวตลอดเวลา บางคนพกความคาดหวังของคนอื่น บางคนพกคำพูดที่ยังค้างในหัว บางคนพกอดีตที่ไม่เคยถูกยกออก และหลายคนแบกตัวเองไว้หนักที่สุด ในเมืองนั้นมีกฎอยู่อย่างหนึ่ง เขียนไว้หน้าประตูบ้านทุกหลังว่า ก่อนเข้านอน โปรดวางของหนักทั้งหมดไว้ข้างเตียง แล้วอนุญาตให้ตัวเองพัก ไม่ต้องเป็นใคร นอกจากตัวเองที่กำลังหายใจอยู่ แต่คนส่วนใหญ่ไม่อ่าน เพราะรีบโต รีบเก่ง รีบดี รีบถูก จนลืมว่าหัวใจก็ต้องพักเหมือนขาและไหล่ มีชายคนหนึ่ง เขาไม่ใช่คนเก่งที่สุดในเมือง และไม่ใช่คนล้มเหลวที่สุดเหมือนกัน เขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่พยายามเกินไป พยายามเป็นคนที่ทุกคนชอบ พยายามตอบให้ถูก พยายามเข้มแข็ง ไม่ต้องร้องไห้ต่อหน้ากระจก คืนหนึ่ง เขากลับบ้านด้วยหัวใจที่ล้า ความคิดวิ่งพล่านเหมือนรถไฟไม่จอดสถานี คำพูดที่ไม่ได้พูด คำถามที่ไม่มีคำตอบ ความกลัวที่ไม่มีชื่อเรียก ทุกอย่างแน่นไปหมด เขานั่งลงข้างเตียง และบังเอิญเห็นประโยคเล็กๆที่ผนังว่า เธอไม่จำเป็นต้องอุ้มโลกทั้งใบ โลกหมุนได้ด้วยตัวมันเอง หน้าที่ของเธอคืนนี้ คือหลับ เขาหัวเราะนิดๆ เหมือนคนที่เข้าใจว่าตัวเองโง่มานาน แบกสิ่งที่ไม่มีใครบังคับให้แบก เขาค่อยๆทำสิ่งหนึ่ง ง่ายมาก แต่มนุษย์ชอบลืม เขาพูดกับตัวเองในใจว่า สิ่งนี้ฉันวางไว้ก่อน มันยังอยู่ พรุ่งนี้ค่อยคิด คืนนี้ฉันพัก เขาวางความกลัวไว้ข้างหมอน วางความผิดพลาดไว้ข้างตู้ วางชื่อของคนที่ทำให้เจ็บไว้ในลิ้นชัก วางความคาดหวังของทั้งโลกไว้ที่พื้น แล้วรู้สึกเบาขึ้น ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะเขาไม่ยืนแบกมันทั้งคืนอีกแล้ว ดวงจันทร์นอกหน้าต่างเหมือนรู้ มันส่องแสงเงียบๆ ไม่พูดเก่ง แต่บอกทุกอย่างชัดเจนว่า คืนนี้พอแล้ว ถ้าทำดีที่สุดในแบบที่ทำได้ ที่เหลือฝากไว้กับพรุ่งนี้ก็ไหว หัวใจเขาค่อยๆคคลายเหมือนเชือกที่ถูกแกะออก ความคิดช้าลง หายใจลึกขึ้น และเขาไม่ได้ชนะอะไรยิ่งใหญ่ เขาแค่ยอมรับว่า มนุษย์ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ก่อนหลับ เขาวางประโยคสุดท้ายไว้บนอกตัวเองว่า ฉันไม่ต้องสมบูรณ์ ฉันแค่ต้องอยู่ และยังอ่อนโยนกับตัวเองได้ก็พอ หากคืนนี้คุณยังตื่นอยู่ รู้ไว้นะ คุณไม่ต้องแก้ทุกปัญหาภายในคืนนี้ คุณไม่ต้องเป็นคำตอบของทุกคน และไม่เป็นไรเลยถ้าวันนี้คุณเหนื่อย วางทุกอย่างไว้ข้างเตียงก่อน โลกยังอยู่ตรงนั้น พรุ่งนี้ค่อยกลับไปแบกเท่าที่จำเป็น ตอนนี้ หลับเถอะ ให้ร่างกายได้กลับบ้าน ให้หัวใจได้นั่งเงียบๆ ใต้ดวงจันทร์เดียวกัน ผมขอให้ฝันของคืนนี้เบาเหมือนลม อุ่นเหมือนผ้าห่ม และจริงพอที่จะทำให้คุณยิ้มตอนตื่น หลับตาได้แล้วนะ คุณปลอดภัย และคุณเก่งกว่าที่คิดมาก